ครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิพามายามด่างครับ เพราะว่ามันใส่ไว้ประมาณ จักสองทุ่มครับ ลงมาใส่กลางด่างมาขึ้น เพื่อจะได้กิน กับข้าวงาย พรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวนี้กำลังว่านพี่ว่านน้องไม่เกี่ยวข้าวให้ครับผม มันเป็นหน้าโน่นแต่ว่ามันลมครับผม เป็นหน้าเราแต่ว่ามันหนึ่งลม ปีนี้ฝนนี่แห้ง บ่ได้ ไปหารถ ไปหาแล้วเพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นว่ามันสิลมเพิ่นบ่มาเกี่ยว ก็เลยได้เอาพี่เอาน้องมาเกี่ยวซอยครับผม เอาบ่ทันโดนกันแล้วดอกครับผมประมาณสาม สามอาทิตย์ครับ เกี่ยวแล้วก็ เก็บรวมกันไว้ก็เอา รถมาสีเถอะล่ะครับผมเพราะว่า นี่ครับผมกำลังหือมองอยู่ครับ ออกมาประมาณ ตีห้ากว่านี่ครับผม ตีห้าก็บ่ทันแจ้งท่านผู้ชมผู้มื้อนี้ เอามาลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิได้บ่ท่านผู้ชม ที่เขาเป่าบ่สานาโนนปะนะ แล้วง่ายบ่น้อเนาะว่าสิเอาให้แล้วง่าย กับแล้วสวยแหละครับในใจเนาะ มาเบิ่งประเทศนี้โอ้ ง่ายกับแบบสวยท่านผู้ชมลองเบิ่ง บ่ได้ยามไปไกลเลยครับยามไปเครื่องเครื่องน้องเนี่ยก็สาวเอาเลย ดึงเอาเลยวันเถอะ เพราะว่ามันไปลงไปผลน้ำมันเลิกครับ ปีนี้น้ำไหล พายุไหลครับ ปลานี่ ตอนเดือนมิถุนายนนี่ น้ำมา ว่าสิเอามาเลี้ยงในกระสังนะครับผม กลางกระสังไว้อย่างดี กระสังผ่าด่างเขียวเอาปลาปล่อยลงฝนตกดูต่อดู นำเขานำเขาขึ้นสุดท้ายตกบกย่างแห้ง บ่ได้ออกมาบางยานฝนมาย่ำมือเท่าน้ำท่วมกระสัง ออกไปไทเมิด ครับเดี๋ยวไปทางไหนเนี่ยคันแท้กับหัวคันแท้กับซึม ทอกับเปิด ปลากันหนีครับผม ยังอยู่ หน่อยอยู่หลายปานใดบุนี่ ก็เลยจัดกันมาเอา ไปให้มันแล้วสวยแล้วง่ายครับกินกับเกี๊ยวเขา เออนั่นโอ้มีแนวท่านผู้ชมเอาโชว์หน่อยครับผม เอา แสบๆสวยๆน้ำกันท่านผู้ชมเอ้ยเบิ่งเนี่ยโอ้ถึงแนวอยู่ครับผม มากลางยังไม่ตั้งเมื่อคืนนี่ครับพอได้กินเสากับง่ายอยู่ดอก เสากับเที่ยงครับผมสองขับ อ่าสู้หมูเกี๊ยวเขากินครับผม เอามาที่นี่ ยามแล้วก็สิ เอาขึ้นไปปลดครับผม นั่น คืออยู่บัดนี้ก็สิปลดตัวท่านผู้ชม มาปลดครับปลดอยู่ที่ เถียงเฝ้าสาป่าพะนะมันเป็นเถิบเป็นเพิ่งครับมองนี่ ปลาตะเพียนครับ ตัวใหญ่เนี่ยอยู่หรอกท่านผู้ชมพอกินได้อยู่ ซื้อเพิ่น ก็ให้แปดเก้าถุงนี่ละ เจ็ดร้อย เอามาปล่อยไว้จะซื้อหัวอาหารมายังเตรียมไว้ฝนตก น้ำนี่สีไฟน้ำท่วมกระชัง ตัว ปล่อยเลยบาดให้มันใหญ่เอาเองครับ ปลดยากแน่เลยท่านผู้ชมเพราะมันเวลาก็กินประมาณสี่นาทีพุ่นเด้ เออมองมันยุ่งกัน ปลูกยากแน่เติบอยู่ ปลามันสุกพัน ลอมอมมาลดครับผม คอยเก๋ครับจีกน้ำพร้อมลังเทียกันปวดยากจีกออกเลย <coughs> ทั้งจีกทั้งปลดแล้วครับ นี่ก็เป็นหูปอากาศสีเย็นแน่อยู่ท่านผู้ชม อากาศก็เป็นหูปเย็นครับ นั่นเห็นบ่ ปแต่เพียงก็ได้ขนาดบ่ได้ว่านเงี้ยเด้นี่ มันก็สิกินอาหารพืชกินพืชบ่ใหญ่ ใหญ่ไว้อยู่ครับนี่ปล่อยต้นเดือนมิถุนาเด้ท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำปีนี้น้ำมา น้ำมาดีมาก พายุโอ้หลายครับ หน้าโคนหน้าเรานี่ขั้นแท้ขาดเป็นเตอครับ ของนี้พอข้าพาเลาะนี่ไข่เนี่ยมันมีท่อระบาย ก็ปล่อยให้มันลงท่อครับแต่ปานนั้นปลาก็ออกบ่หน่อยครับ ออกไปน้ำท่อ เอาบ้าน เหลือปลาหมอตัวสุดท้ายตัวนี้ยุงคักท่านผู้ชมเอ้ยได้กีกเอาเด้นี่ นี่ตัวกำลังบ่ายอยู่นี่ครับได้กีกเอาละกีกม่องครับ มันพัน บ่จักมองเอา กีกเลย <laughs> เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามมันไม่เด้อท่านผู้ชมครับผม นี่พ่อค้าก็มีเงินเดือนแล้วล่ะท่านผู้ชม หกร้อยบาทแล้ว <laughs> เเขาว่าเงินเดือนสวพะนะ เงินเดือนสวได้หกร้อยว่าท่านเขาว่า เออเอาหกร้อยก็หกร้อย เขาว่ากันอยากได้หลายต้องอยู่ให้มันหอดเก้าสิบพะนะโว้ย แต่เงินเดือนหกร้อยหมู่เดียวกันก็บ่ได้รับหลายคนแล้วพี่น้อง
คนอยู่นี่ก็มีตัวนี้ไหม
<laughs> เออนี่คน คนคนไก่กันลงมา
ปลามาจับดู
เออคนไก่กับขึ้นมาพอตะเว้าเลี้ยงสว ได้เงินเดือนหกร้อยคนหัวยามรถ เอานี่ปลาครับผมท่านผู้ชม ปลาครับนี่แหละตัวใส่ได้ครับผมนี่ ปล่อยต้นเดือนมีตัวหน้าเดือนนี้บ่ได้ว่านเงียเลยท่านผู้ชมเพราะว่าหยังน้ำท่วมกระสั่งครับ
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ป้าโถ
อ่า เออ น้ำท่วมกระสั่ง